ตอนนี้ Line อัปเดตใหม่นะครับ สามารถใช้งานบน Apple Watch ได้แบบเกือบจะเต็มรูปแบบแล้วนะครับ วิธีการก็คือให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ใน Apple Watch นะครับ จากที่แต่ก่อนมันจะเป็นแค่ตัวแจ้งเตือนอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้เราสามารถใช้งานได้จริงๆแล้ว คนที่ใช้ตัว Apple Watch Cellular เวลาไปวิ่งไปอะไรก็ไม่ต้องพกมือถือนะสามารถดูแชท Line ได้ตอบ Line แบบคร่าวๆได้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ กดเข้าไปที่ตัว QR Code Login นะครับ แล้วก็เข้าที่แอปพลิเคชัน Line บน iPhone นะครับ จากนั้นสแกน QR Code นะฮะปึ๊บกดล็อกอินที่ iPhone เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มันจะขึ้นห้องแชททั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหมเห็นหมดเลยนะครับ ห้องแชทนี่เข้าไปดูได้นะครับ เห็นไหมจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนดูได้แค่การแจ้งเตือนนะครับ อันนี้สามารถเข้าไปดูหรือว่าจะตอบกลับไปแบบสั้นๆก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมลองตอบกลับให้ดูนะเราสามารถคุยได้แล้วก็เลื่อนไปนี่เห็นไหมตอบแบบคร่าวๆได้นะครับ มีโอเคมีหรือว่าใช้คำสั่งเสียงส่งสติกเกอร์อะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าสมมติไม่อยากจะใช้ต่อก็สามารถ logout ได้เช่นเดียวกันนะครับ ปัดไปที่แล้วกด logout นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Line บน Apple Watch ที่อัปเดตใหม่นะครับ เหมาะสำหรับคนใช้ Apple Watch มากนะครับ ไปทดลองใช้กันได้ครับ